สวัสดีค่ะ หนูชื่อแตงโมนะคะ เด็กหญิงปุณณดา พรหมยศค่ะ เรียนอยู่ที่ Shrewsbury International School Riverside นะคะ อายุ สิบเอ็ด กำลังจะ สิบสอง ปีค่ะ เอ่อหนูว่ามันสนุกดีค่ะ แล้วก็มันได้ experience เอ่ออะไรใหม่ๆอะค่ะ หนูเคยเล่นยิมนาสติก เต้น เอ่อกอล์ฟค่ะ แล้วหนูค่อยมาเล่นอันนี้ แล้วอ๋อหนูแล้วก็เคยเล่นบาสเกตบอลด้วย ตอนแรกหนูเล่นบาสใช่ไหมคะ หนูกะว่าหนูจะเล่นจนถึงเป็นขึ้นมต้นเลยค่ะ แต่ว่าหนูย้ายโรงเรียนมันก็เลยเล่นไม่ได้ เพราะหนูเล่นให้ทีมโรงเรียนค่ะ พี่นัทก็เลย suggest ให้มาเล่นอันนี้เพราะมันก็พี่นัทก็อยากเล่นเหมือนกันค่ะ
คือทุกวันนี้ค่ะ ทุกอาทิตย์น้องจะซ้อมวันพฤหัสกับวันเสาร์ วันพฤหัสน้องจะซ้อมสี่โมงครึ่ง วันเสาร์น้องจะซ้อมสิบเอ็ดโมง แต่ละวันเนี้ยค่ะ จริงๆอ่ะน้องเรียนแค่น้องเรียนกับโค้ชชื่อครูเกต แค่วันละหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าหลังจากการเรียนจบทุกๆวันเนี้ยค่ะครูเกตเขาจะให้การบ้านมา เป็นเซตอะค่ะ น้องต้องทำอย่างนี้กี่เซตกี่เซตกี่เซต เท่ากับว่าวันหนึ่งน้องอยู่ในลานอะประมาณ สามชั่วโมงกว่าต่อหนึ่งวัน เลเวลน้องตอนที่น้องมาเรียนแรกๆอะค่ะ เขาจะเรียกว่า Pre Alpha ก็คือน่าจะเป็น beginner อะค่ะสำหรับนักสเก็ต แต่ตอนเนี้ยเหมือนที่คุยกับครูเกตล่าสุดนะคะ เหมือนอายุน้องอะเริ่มค่อนข้างที่จะโตแล้ว ทีเนี้ยครูเกตเขาจะเริ่มขยับให้มันเป็นเลเวลสูงกว่านี้ค่ะ เพื่อที่ว่าในอนาคตถ้าน้องไปลงแข่งอีกเงี้ย มันจะไปฟิตกับรายการแข่งของพวก พวกชมรมที่เขาจัดการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ น้องเรียน เรียนไปประมาณน่าจะเกือบเกือบเดือนค่ะ ก็มาบอกที่บ้านว่าอยากลงแข่ง อยากลงแข่งแล้วนู่นนี่นั่น ก็เลยคุยกับคุณแม่เขาว่าเออให้เขาแข่ง เพราะว่าเขาจะได้ประสบการณ์ ถึงแม้ว่าจะแพ้จะชนะจะล้มจะอะไรเงี้ย อย่างน้อยเขาได้ไปลองสนามแล้วเขาจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเขาชอบหรือไม่ชอบ ทีนี้ก็ซ้อมยาวซ้อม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  จนวันแข่งเขาก็ทำเต็มที่ก็เลยได้ได้เหรียญทองมา ใช่ อยู่ในรุ่น Pre Alpha ค่ะ เขาก็ตื่นเต้นนะคะที่ที่ลูกสาวเขาได้ที่หนึ่ง แต่ทีเนี้ยด้วยความที่พี่แจงพี่แจ๊คเขาทำงานด้วยกัน เวลาเขาค่อนข้างที่จะ แน่นมาก เขาก็ตื่นเต้นกันทั้งบ้านเลยนะ รู้ว่าน้องได้เหรียญทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตื่นเต้นแหละคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ภูมิใจอะค่ะ ว่าเออเขาก็ทำได้ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าตอนเนี้ยคือ พี่แจ๊คกับพี่แจงเขาก็ support อะไรเขาก็ support ได้ ส่งเต็มที่นู่นนี่นั่นถ้าเขาตั้งใจเขาก็พร้อม support ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝากติดตามช่อง MissTangDiary ด้วยนะคะ ตอนนี้เอ่อ subscriber จะถึง หนึ่งแสน subscribe แล้วนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม ไอ จี MissTangDiary ด้วยค่ะ